เครื่องสีนะครับใช้งานไปแล้วมีการหมึกล้นหรือที่เราเรียกกันติดปากเป็นหมึกไส้แตกดำแตกดำรั่ว
หมึกแตก
หรือใช้งานไปสักพักแล้วมีหมึกอตรงไหนพี่ออย
ตรงนี้
ตรงนี้ตามซีนเนี้ยมีหมึกออย่างเงี้ยครับ
เยอะๆเลย เนี่ยซีลแตกอย่างเงี้ย
จริงๆที่เราจะให้ดูมันมีหลายองค์ประกอบนะครับดำไม่หมุนดำเนิร์ดนะครับแล้วก็มีสปริงนะครับ
ดูกัน แกะดูกัน
เกิดการชำรุดนะครับหรือ
ใช่ครับ เกิดจากจริงๆแล้วเกิดจากตัวสปริงนะครับ เสื่อมคุณภาพนะครับ
ครับ
เริ่มบิดตัวนะครับของสปริงนะครับ
อันนี้ผมเอาชุดดำที่เป็นจากอาการจริงมาเลยให้ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างมีกี่ถอนน็อตกี่ตัวนะพี่ออย
สองตัวนะครับตัวนี้นะครับน็อตสองตัว
สองตัว นะครับ
ตำแหน่งนี้นะครับกับตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่
เลยนะครับ
นะครับ แล้วก็ขันน็อตอีกสองตัวนะครับตัวนี้ ด้านนี้หนึ่งตัว ด้านนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่คราวนี้เราเอาตัวนี้ออก แกนเสียบ
อันนี้ก็คือถ้าใครดูคลิปนี้สามารถเช็คได้
ตัวนี้นี่เห็นไหม
สามารถเปลี่ยนดำเองก็ได้ใช่ไหม
ปิดดำเองได้ครับครับผม
เพราะว่าหลักการถอดแล้วการประกอบก็หลักการเดียวกันแต่ทีนี้ก็คือเป็นไลฟ์สดนะครับก็เราก็จะให้ดูคร่าวๆในเรื่องการแกะนะครับถ้าใครอยากดูละเอียดเรามีคลิปอยู่วิธีการเปลี่ยนชุดดำนะครับ
ฝั่งนี้ถอดน็อตหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ เป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับน็อตเกลียวปล่อยนะครับแบบนี้นะครับ
เกี่ยวปล่อยนะครับนี่
ตัวนี้เอาตัวนี้ออกนะครับตัวครอบ ตัวนี้ใช้โครงปักเป็นนะครับ แงะออกมานะครับ
ก็จะมีสลักใช่ไหม
ใช่ ออกมานะครับ นี่ก็ยกชุดดำขึ้นได้เลยนะครับนี่
ดำนะครับ
อันนี้
พอแกะชุดดำในชุดดำเนี้ยมันจะมีประกอบอะไรบ้างอุปกรณ์หลักๆนะครับ
ชุดดำก็ มี PCR นะครับตัวนี้ PCR นี่แกน PCR นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า PCR นะครับยางดำๆนี่นะครับ
PCR นะครับ
อันนี้ roller แกนฟองน้ำของตัวซับ PCR นะครับตัวซับ จะมีตรงนี้มันจะมี2รุ่นนะครับรุ่นแบบเต็มกับแบบเกลียวนะครับ
อันนี้เราจะเรียก
โครงนี้เป็นแบบเกลียวนะครับ
แบบเกลียวก็คือเกลียวนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบเต็มก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนไอตัวนี้เลยใช่ไหม
ได้แบบเต็มเป็นคล้ายๆนี้เลย
แต่เป็นฟองน้ำเต็ม
แต่เป็นสีขาว
ครับ แล้วก็มีอะไรบ้างมีสีเหลืองๆนี่คือ
เบสนะครับตัวนี้เบส ดำนะครับ
เท่ากับว่าหลักๆชุดดำแล้วก็จะมีลูกดำเบส PCR แล้วก็แกนซับฟองน้ำ
เรา ใช่ครับผม
ครับ โอเค
และอีกอย่างประเด็นสำคัญคือเกลียวสปริงเดี๋ยวผมให้ดูก่อน
ได้
มีการถอดตัว cleaning นะครับตัวนี้น็อตสองตัวฝั่งนี้นะครับ น็อตสองตัว ถอดมานะครับ เอาตัว
ชุดดำรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับหลายรุ่นเลยนะครับ
PTR ออก
ถ้าเป็นเครื่องเอเชียเราก็จะเป็นพวก วากาสะนะครับ APC 3300 นะครับ
ตัวนี้ออก
แล้วก็จะมาเป็นพวก
นะครับ
2270 2275 นะครับ
จะเหลือเป็นโครงนะครับ โครง cleaning นะครับตัวนี้เอาโครงเบสออกนะครับ
4475 ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ที่เป็นฟูจิ XEROX หรือเครื่องเอเชียนะครับ ส่วนเครื่องนำเข้ามาก็จะเทียบรุ่นก็จะได้เป็นพวก 7435 7545 นะครับ
น็อต2ตัว
7835 นะครับ 7970 นี่ก็ใส่ได้นะครับ
เห็นไหม นี่
หรืออัทลิงนะครับ 805 ชุดดำก็ใส่ด้วยกันได้
ที่แท้จริงแล้วนะครับเกิดจากเกลียวสปริงมีปัญหานะครับ
พอมีปัญหาเสร็จปุ๊บมันทำยังไงบ้าง ก็คือมัน
ก็คืออันเนี้ย
ไม่สามารถ
ไม่สามารถปั่นหมึกเสียปั่นหมึกอะออกจากตัว cleaning ตัวนี้ออกจากให้ลงถังไม่ได้ นะครับ
อ๋อ
เกลียวนี้คือเกลียวปั่นหมึกทิ้ง นะครับปั่นหมึกทิ้งลงถังนะครับ
พอไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็ต้องหาทางออก
แต่ปุ๊บมันก็ หาทางออกเดี๋ยวมันจะล้นอยู่ข้างบนเนี่ยทำให้ซีมันแตกนะครับนี่ นะครับ แต่ที่จริงแล้วต้องดูที่ถังหมึกเสียก่อนนะครับว่ามันเต็มหรือยัง
ครับ
นะครับ
ถังหมึกเสียเต็มก็มีผลต่อเรื่องนี้
ก็นั่นแหละครับมันจะอั้นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงที่ดำ
มาถึงที่ดำนะครับ
ใช่หมึกมันหาทางลงไม่ได้มันก็ต้องตีกลับเข้ามาตรงนี้
แต่เรื่องการสวิตหรือการดูแลเครื่องอ่ะชุดดำเป็นตัวที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบในการแกะออกมาดูว่าดำรั่วหรือเปล่าหรือว่าดำซีลแตกหรือเปล่าสองก็คือถังหมึกเสีย
ใช่ ถังหมึกเสียตัวสำคัญเลยถังหมึกเสีย
ที่สามารถตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่าหรือก็ด้วยที่
น้ำหนักหมึกน้ำหนัก
ดึงออกมานะครับส่วนการรื้อไปดูท่อมันก็จะเป็นงานแบบค่อนข้างลึกอาจจะเป็นในเชิงช่างเดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบอันนี้ทีนี้พอมันขาดแล้วมันไม่ปั่นลงตรงนี้มันจะ
ใช่ครับ เกลียวเสียเลยเห็นไหม
รูมันจะลงตรงไหนพี่ออย
ลงทางนี้ครับรูตัวนี้ ทางนี้เนี่ยนี่
นี่
รูทางลงนี่นี่ตัวนี้ นะครับนี่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวจะมีท่อ
ท่อลงอีกชุดนั้นอีกทีหนึ่ง housing
พอไม่ปั่นลงมันก็
ท่อล้างหมึกใช่ลงท่อล้างหมึกอีกทีนึงนะครับ
ขึ้นนี่เลย
นี่เห็นไหมท่อล้างหมึกขาดไปแล้ว เกลียวสปริงขาด
หมึกก็จะแน่นหมึกก็จะแน่นอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ปกติ ใช่ครับมันจะแข็งตรงนี้เลย
แข็งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
นะครับ นะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดู
ท่อลงมีรู
นี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ รู
ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งที่เราเคยเจอที่เคยไปสวิตงานกับลูกค้าผมจะเจอว่าหมึกมันแน่นอยู่ตรงนี้แข็งอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ปกติ
ใช่
แล้วหมึกมันไม่ลงมันจะเวลาใช้งานมันจะดังแก๊ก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 ก็เหมือนว่าสปริงมันปั่นงานแล้วมันลงมาแล้วมันลงไม่ได้เพราะหมึกมันตัวนี้แข็งมาก
ดูที่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วย
ครับเพราะตัวนี้ก็ผมก็เคยเจอนะครับ
นะครับตัวนี้ด้วย นะครับ
ครับโหตัวนี้แสดงขาดเลย
วันนี้แสดงว่าปล่อยมายาว ยาวจัดจนล้นแล้วล้นอีกนะครับ
ครับ
จนเกลียวมันขาดเลยครับหมุนไม่ไปมันขาดเลย
ครับ
ขาด
โอ้แสดงว่า ปั่นจนสปริงขาดถือว่าแบบว่าแน่นสุดๆแล้ว
โอ้สุดๆนะครับ
นะครับ คือถ้าเผื่อมาสภาพนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
ต้องถ้าทำสภาพนี้ต้องล้างเครื่องนะครับล้างท่อลำเลียงหมึกด้วยนะครับลำเลียงหมึกแน่นอน
ต้องเปลี่ยน ครับ ส่วนชุดดำนี้ก็คือเสื่อมไปเลยคิดว่าต้องเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่า
ต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดครับ
หนึ่งเราไม่รู้ว่าไอตัวอุปกรณ์ใดที่มันแบบโดนผลกระทบต่อไอพวกนี้บ้างทางที่ดีก็คือแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ไปเลย
เสีย ใช่ ยกชุดครับคราวนี้
ชุดดำใหม่ไปเลยจะง่ายต่อการ
ใช่
ไล่อาการเครื่องนะครับ
ติดเข้าโค้งแล้วเนี่ยเห็นไหมหมุนไม่ได้แล้วเนี่ย
หมุนไม่ได้เลยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นะครับ
โครงดำก็สำคัญนะครับเพราะว่า
ครับผม
ตัวเนี้ยมันมีการใช้ แต่เปลี่ยนแค่ลูกดำนะครับเปลี่ยน drum base นะครับ
ใช่
เปลี่ยน drum base จริงๆเปลี่ยน drum base แค่รอบ2รอบเนี่ยควรจะเปลี่ยนชุดดำใหม่ไปแล้วแต่ทีนี้ด้วยที่การใช้งานของลูกค้าจริงๆก็จะเน้นเรื่อง
ใช่ครับ
cost นะครับ เราก็เลยมีการเปลี่ยนแค่ drum กับ base แต่โครงเราไม่เคยเปลี่ยนเลยทีนี้พอการใช้งานไปปุ๊บเนี่ย
ใช่ การสึกหรอ
เวลา การสึกหรอมันก็ต้องมาด้วย
นะครับ
แล้วบางที เรามาใช้ หมึกก็แล้วแต่หรือทำอะไรไปก็แล้วแต่เปลี่ยนเบสไปก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดำมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีองค์ประกอบหมดเลยแต่ คือที่ผมอยากให้พี่ๆทุกท่านที่มาดูวันนี้ครับคือ ให้แยกแยะ ในการไล่อาการแต่ละประเภทหรือแต่ละอาการหรือแต่ละอุปกรณ์นะครับว่า
ใช่ มันเกิดจากอะไรอะไร
มันเกิดจากอะไรมากกว่านะครับ
นะครับ
เพราะว่าเราไม่ควรจะมองว่า ซื้อดำไปปุ๊บดำรั่วเลยหรือดำแตกเลยดำเสียเลยมันมีหลายองค์ประกอบในการตรวจสอบเราต้องเข้าใจในตัวอุปกรณ์ของมันว่า
ดำเสียดำเสียดำเสียอย่างเดียว
อันไหนควรที่จะเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนนะครับถ้าเราเปลี่ยนแค่ดำเนี่ย3รอบเราไม่เคยเปลี่ยนชุดดำเลยเราบอกว่าเฮ้ย
เปลี่ยนดำไม่เพอเปลี่ยนเบสก็จะใช้ดำได้น้อย
ใช่มันก็จะโดนขูด
นะครับ ทำไมถึงใช้ดำได้น้อยนี่ครับเบส
ครับ
มันเหลืองขนาดนี้ดูดิ เห็นไหมครับ
ครับ
นี่
นี่ทีนี้อยากให้ดูผิว
มันจะเป็นเส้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 นนะครับก็คือ
ของชุดดำที่เป็นเส้นเส้นคือมันขูดกินหน้าดำไปเลย
เนี่ย อันเนี้ยเบสมันตายแล้วเบสมันเหนียว
เหนียวแข็ง
ใช่แข็ง
ขูดไปเลยนะครับ
นะครับจะขูดดำดำจะใช้ได้น้อยที่บอกว่าทำไมซื้อดำไปใช้ได้น้อยนะครับ
ครับ
นี่แหละองค์ประกอบคือเบสไม่ได้เปลี่ยน นะครับ
การทำงานของเครื่องถ่ายมันมีหลายองค์ประกอบนะครับหมึกก็คือส่วนหนึ่งอุปกรณ์สิ้นเปลืองก็คือส่วนหนึ่งพวก drum base PCR ก็ส่วนหนึ่งนะครับท่อหมึกเสียเต็มก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่
หลายๆอย่างมันมีองค์ประกอบหมดเลยแต่เราต้องมาค่อยไล่ดูว่าอาการที่มันเกิดจากตรงไหนบ้างนะครับ นะครับตัวนี้ก็คือสำคัญนะครับ
ใช่สำคัญเลยพวกนี้
จริงๆถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วหนึ่งการไล่อาการหรือการซ่อมจะง่ายขึ้น
ใช่
ปกติแล้วก็คือถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นได้มันก็จะ save cost ก็ได้พอสมควรเพราะอะไรแต่ละอันนะมันเป็นหลักร้อยนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเซ็ตแท้จะแพงมากนะครับหรือเทียบก็มีนะครับก็จะเป็น unit ก็ต้องดูลูกค้าก็ต้องคำนวณดูว่าไหนที่ใช้แล้วคุ้มค่ากับเรามากนะครับ ตัวนี้ถ้าใครดูแลเองก็ดีไม่ต้องเสียค่า service เสียอะไรเงี้ยแต่ต้อง
ครับถ้าดูแลเองได้ครับก็ แล้วก็อันไหน
เข้าใจ แต่ต้องเข้าใจอุปกรณ์
สมมติ ลูกดำใช้มาแล้ว3ชุดโอเค
ควรจะเปลี่ยนโครง
ควรจะเปลี่ยนโครงแล้วครั้งที่4คงเปลี่ยนโครงแล้วเพราะโครงนี้เราไม่รู้เลยว่ามันใช้ได้ยาวขนาดไหน นะครับเพราะการสึกหรอของสปริงเนี่ยมันมีเยอะเลย
จริงๆตอนที่ train มามันบอกว่าหมุนรอบของชุดดำอ่ะ4รอบเท่ากระดาษ A4 1ครั้งถูกไหม
ใช่ครับ
เท่ากระดาษ A4 1ครั้งทีนี้มันบอกว่าน่าจะมันมีรอบหมุนของมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่200,000
ความเร็วรอบอ่ะ ใช่200,000
รอบก็คือเอา A4 หารก็เอา4หารก็จะมองว่า drum ชุดหนึ่งของแท้ที่ควรจะใช้ได้ประมาณเท่าไหร่กี่แผ่น นะครับ ก็มันก็มีการคำนวณเบื้องต้นว่าควรจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคือแค่ลูกดำนะครับส่วนโครงเนี่ย ส่วนมากเราก็ใช้ด้วยแบบสายตา ถ้ายังดีอยู่ก็ใช้ไป ถ้าใช้ได้ก็ถ้า save cost ก็โอเคไปแต่ถ้า เรามองตามหลักแล้วควรจะไม่เกิน drum 3ลูก
ใช่ครับ
drum ควรจะไม่เกินเปลี่ยน3ลูกโครงคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแล้วหรือก็ต้องเอามา maintenance ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นหลักการตรวจสอบง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็ดูตัวนี้ก็มีผลหมดเลยนะครับ หมึกแน่นหมึกแข็งมีผลหมดเลยนะครับแต่อันนี้มันก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันแต่เราต้องมาวิเคราะห์เครื่องให้ได้ก่อนแล้วมาวิเคราะห์อาการให้ได้ก่อนว่า
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไรนะครับไม่ใช่ว่าเหมารวม